วันนี้มีคนถามว่า เปิดแฟลชถ่ายรูปในกล้องของเครื่องโทรศัพท์ดีไหม อันนี้เราอยู่ในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note 9 อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าฟังก์ชันที่ให้เราเปิดแฟลชแล้วถ่ายรูปเนี่ย มีในกล้องของทุกสมาร์ทโฟนนั่นแหละเราไปดูว่า เขามีฟังก์ชันอะไรให้เราเลือกบ้างก่อนจะไปดูว่าถ่ายแล้วมันดีไหมมันดีไหมเนี่ยไปดูในกล้องนะจ๊ะไปเข้าไปดูในกล้อง เมื่อเข้ามาในกล้องแล้วเนี่ย ก็จะสังเกตเห็นว่ามีฟังก์ชันนี่ตรงเนี้ย <coughs> อันนี้เป็นเรื่องการเปิดแสงแฟลชอันนี้มีอะไรให้เราเลือกบ้างกดดู ตรงนี้เขาก็จะมีอ้าวเฮ้ยไปไหนล่ะพี่เดี๋ยวใจเย็นหายผู้ช่อยเลย ใช้พู่กันไม่ได้เหรออ้าวมาอันนี้นี่ก็จะมีแบบนี้ที่เขาเขียนว่า A ก็คือเป็นคล้ายๆรูปฟ้าผ่าแล้วก็ A ก็คือ auto ก็มันแสงน้อยปั๊บมันก็จะเปิดแฟลชถ่ายให้คุณในทันทีนะและอีกอันนึงก็คือบังคับเปิดเลยอันนี้บังคับเปิดแฟลช แล้วก็ อะไรอ่ะเปิดคาไว้ตลอดอันนี้มีแล้วแต่ให้เราเลือกเลยสุดท้ายเนี่ยอันแรกที่ตั้งไว้ก็คือปิดแสงแฟลชไม่เปิดเลยอะไรเนี่ยนะลองเปิดคาไว้ตลอดเป็นไงมันก็จะเปิดคาไว้อย่างเงี้ยเนี่ยเราก็จะเห็นมีไฟเพิ่มขึ้นใช่ไหมนี่เห็นไหมถ้าเกิดเราเปิดแบบ ให้มันเปิดแบบเปิดแน่นอนเปิดแน่นอนก็คือเปิดแฟลชแน่นอนทุกครั้งที่ถ่ายมันจะเปิดแฟลชนะ ไม่เอาช่างมันเถอะแล้วก็มี auto auto มันแล้วแต่มันจะเลือกแล้วเราปิดปิดอันนี้ก็แล้วแต่คุณจะไปเลือกเอาก็แล้วกันลองจินตนาการถึงรูปภาพสมัยก่อนน่ะเราเวลาเราถ่ายรูปอ่ะ เรียกอะไรนะ ถ่ายมาเวลากลางคืนนะถ่ายพอใส่แฟลชฉายป้าโหหน้าขาวจ๋องเลย ข้างหลังมืดสนิทเลยจนสุดท้ายต้องมีเทคโนโลยียิงแสงแฟลช2เที่ยวอะไรเงี้ยซึ่งในเครื่องโทรศัพท์มันยังไม่มีพี่ผมไม่เห็นนะช่างมันเถอะ เอาเวลาถ่ายแล้วมันดีไหมดีไหมเนี่ยมันต้องถามตัวคุณเองว่าฟังก์ชันนี้เขามีให้คุณเลือกใช้งานคุณลองถ่าย2แบบดูสิอันนี้เก็บภาพมาให้ดูเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยนะถ้าเกิดเราไม่ใช้แสงแฟลชคือผมมีความรู้สึกว่ากล้องสมัยนี้เนี่ยนะ มันเขาเรียกอะไร มันไฮเทคกว่ากล้องสมัยก่อนเยอะคือกล้องสมัยก่อนที่ใช้ฟิล์มเราไม่มีทางได้รู้เลยเวลาถ่ายแล้วภาพมันจะน่าเกลียดไหมมันจะมืดมันจะหมองไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้เปลืองมากเลยกว่าจะได้รู้ว่าแสงขนาดนี้ถึงจะดีนะแสงขนาดนี้ไม่ดีนะแต่ว่าในกล้องสมาร์ทโฟนหรือว่ากล้องยุคใหม่ที่เป็นดิจิตอลเนี่ยมันจะดีมากเลยเวลาถ่ายปั๊บจะรู้ทันทีถ้ามันดีเก็บไม่ดีลบ ไปเลือกดูเอาอันนี้ถ่ายแบบแสงน้อยที่ไม่ได้ใช้แฟลชพอเปิด auto ขึ้นมาปั๊บถ่ายปั๊บเนี่ยแสงมันเป็นแบบเนี้ยคุณคิดว่ามัน work ไหมมันเป็นเงาสะท้อน แสงขึ้นมาอย่างเงี้ยอันเนี้ยชอบไหมอันเนี้ยมาถามว่าดีไหมมันตอบไม่ได้หรอกต้องคุณเป็นคนตอบเองว่ามันถ่ายแล้วมันโอเคไหมล่ะแต่มันก็มีฟังก์ชันให้คุณเลือกเปิดนะบางทีเรามีความรู้สึกว่า มันมืดไปใช้แสงแฟลชซะหน่อยก็ดี แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่า กล้องสมัยใหม่อ่ะมันแสงน้อยยังไงมันก็ยังถ่ายแล้วมันก็ยังรู้สึกว่า มันโอเคนะแม้น้อยมันจะเยอะไปซะหน่อยอ่ะแต่ก็มันก็แสงมันไม่พอพี่ <laughs> พี่จะให้แสงพอพี่ก็ต้องอัดแสงเข้าไปมันจะไป work หรือไม่รู้สิแต่แสงแฟลชในกล้องมันก็พอช่วยได้ประมาณนึงแต่ถามว่าดีไหมลองถ่ายดูสิคุณก็ลองถ่ายดูถ่ายมันทั้งสองแบบนั่นแหละถ่ายแบบมีแฟลชกับถ่ายไม่มีแฟลชชอบรูปไหนเก็บไม่ชอบลบมันก็แค่นั้นแหละ <laughs> อันเนี้ย ก็ตอบคำถามคนที่ถามรวมไปถึงวิธีใช้แสงแฟลชด้วยอะไรเงี้ยก็เปิดเอาก็แล้วกันลองไปเปิดเล่นดูมันก็สนุกดีว่า สมัยนี้มันลบรูปได้อะ <laughs> ไม่ต้องซีเรียสก็ได้ ประมาณนั้นแหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ